เพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู วิธีที่จะเอาเปลือก ของไอ้ ลูกตาล เปลือกของลูกตาล ออกแบบง่ายๆ คือเราได้มาแล้วเนี่ย อันนี้นะ คือเราได้มาแล้วเนี่ยเราเอาไป แช่ช่องฟิตไว้ เอาไปแช่ช่องฟิต พอแช่ช่องฟิตไว้เสร็จแล้ว พอมันแข็งตัวใช่ไหม เราก็เอามาแช่น้ำ เดี๋ยวเราเอามาแช่น้ำกัน แช่น้ำแล้วก็ เราก็จะมาแกะ เดี๋ยวเรามาดู วิธีแกะกันว่ามันจะง่ายไหม เพราะวิธีนี้ง่ายมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน พอเราเอามาแช่น้ำ พอมาแช่น้ำแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ เพราะมันติดกันอยู่เนี่ย เราออกให้มันเป็น ลูกใครลูกมัน ต้องมาแช่น้ำก่อนนะคะ ให้มันเป็นลูกใครลูกมันแล้วเราก็จะมาแกะ เนี่ยลูกเล็กๆเนี่ยมันแบบอ่อนๆมากเลย แกะก็ยังเป็นลูกสวย เดี๋ยวเรามาดูแกะกัน นี่นะคะเพื่อนๆแกะง่ายมาก เนี่ย แต่ต้องแช่ให้แข็งก่อนนะ ถ้าไม่แข็งเนี่ยจะแกะไม่ได้แบบนี้ เนี่ยลูกอ่อนมากเลย มันจะร่อนมาก แบบง่ายมากเลยอะ่ะ เมื่อก่อนมาถึงเนี่ยก็จะแบบจะแกะเลย แกะบางทีมันก็ยังเปลือกมันก็ยังติดอยู่ ที่เราไม่ได้แช่ช่องฟรีซไว้นะ แต่พอเรามาแช่ช่องฟรีซแล้ว มาแกะ แบบ ง่ายร่อน ก็เลยใช้วิธีนี้มาตลอด ก่อนที่เราจะได้ลูกตาลอ่อน เอามากินแบบง่ายๆ นะเห็นไหมเพื่อนๆ ขนาดลูกอ่อนๆนี่ยังแกะได้แบบออกมาเป็นลูกสวยเลยอะ เนี่ย ไม่ต้องแกะยากเลย แค่จับนี่ก็ร่อนละ เนี่ย ลูกมันก็จะอยู่ทรงแบบสวยเหมือนเดิม เปลือกไม่ติดเนื้อเลย นะ เนี่ยเปลือกไม่ติดเนื้อเลย สวย เวลาเราจะกินก็หยิบออกมา แล้วก็หั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นๆ จะหั่นแบบไหนก็ได้ ทำ ใส่น้ำแดงกินก็ได้ ง่ายมาก แต่ต้องแช่น้ำก่อนนะแป๊บหนึ่ง ประมาณ 2-3 นาทีเนี่ย แช่น้ำ แล้วมันก็จะร่อน มา เนี่ย จะหลุดออกมาเลยอะ หลุดแบบง่ายๆเลยอะ ใครอยากแบบทำขนมนะ ทำขนมหวานอะ พอเราได้มาแล้วเราแช่ช่องฟิตเลย แช่ให้แข็ง พอมันแข็งตัวปุ๊บ เราก็ออกมาแช่น้ำ แล้วก็ออกมาแช่น้ำ พอแช่น้ำได้ 2-3 นาทีเราก็มาเอาเปลือกนอกมัน เพราะเปลือกนี้กินไม่ได้ มันจะฝาดฝาด เราก็ต้องกินแต่เนื้อขาวๆข้างในมัน เนี่ยสวยเลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเละ มันจะไม่เละเลย สวยมากเลยอ่ะ เนี่ยอยู่ในรูปทรงเดิมเลย ลูกมายังไงก็ ร่อนออกมาเป็นอย่างนั้นเลย ดูแป๊บเดียว เปลือก ออกเสร็จแล้ว เห็นไหมเพื่อนเนี่ย มันจะออกมาสวยงามมาก พอเราจะทำใส่น้ำแดงกิน หรือจะทำแบบน้ำแข็งใสกินอย่างเงี้ย เราปล่อยให้มันนิ่ม แล้วเราก็มาหั่น จะหั่นเป็นลูกเต๋าก็ได้ จะหั่นเป็นเส้นยาวๆก็ได้ เนี่ยลูกมันมาแบบไหนมันก็จะอยู่แบบนั้นทรงเดิม มันจะอยู่แบบทรงเดิมเลย เพราะว่ามันร่อนง่ายมาก แช่ฟิต ให้แข็งแล้วก็มาแช่น้ำร่อนเปลือกออกง่ายมาก สวยเลย ให้เพื่อนดูสวยๆเลย เนี่ย ยังอยู่แบบรูปทรงเดิม แล้วเราก็มาใส่น้ำแดงกินก็ได้ น้ำแข็งใสก็ได้ จะทำหนมหวานก็ได้ ลูกตาลลอยแก้วก็ได้ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ